อุ้ยอันนี้คืออะไร เฮ้ยมอไซค์เจ็ดขึ้นได้ปะเอาขึ้นได้ด้วยทุกคนเดี๋ยวเอาข้างๆเจ็ดว้ายเพิ่งเริ่มต้นละน้องโอ้ยผมเป็นอันดับหนึ่งแล้วว่ะทุกคนเอ๊ดูครับดูครับโอ้โหประสิทธิภาพของบ้านผมไม่ธรรมดานะน้องดูดิโอ้ยมันรถอะไรนี่ แตกไปดิไหนมามีอะไรผมใส่สุดเออไม่ขี้เหนียวแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมียันรถอ่ะ มีซ่อมรถบนนี้เลยเหรอโอ้ยพี่ฮอปโตเลโต้ไหมนี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมติด ไอ้เหี้ยผมติด What the fuck บอสมันยังไม่เห็นเลยนะเออแสดงว่า map นี้มันไม่มีบอสนะดิโอ้ กูตุยเลย <laughs> โอเคก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ผมนะครับ DEFTVX2 เด้อ <laughs> ในวันนี้เนี่ยเราก็อยู่ใน map อ่า Max Max อีกแล้วนะครับผมอ่ะอันนี้จะเป็น อี พี ที่สองไว้ทุกคนซึ่งดูครับผมได้ทำการปั๊มเงินมาแล้วนะครับตอนนี้มีเงินอยู่ สามแสน นะครับผม โอเคมาเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเงิน สามแสน เนี่ยเราจะอัพอะไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวมาเริ่มจากข้างหลังก่อนเลยโอ้ ข้างหลังนี่เราเหลืออะไรวะเนี่ยทุกคนโอ้นี่จะเป็นกล่องนะโดมโอ้นี่ไงอุ้ยเราสามารถใส่ตรงนี้ได้นี่ว่า เดี๋ยวนะหนึ่งหมื่นโอ้จัดไปดิ อือหือมีพลพลส้มยิงพลส้มยิงครับเฮ้ยฝั่งนี้ก็ได้เหมือนกันดิ เออจัดเลยนี่พลส้มยิงครับโอ้โห พลซุ่มยิง <laughs> ผลส้มยิงคืออะไรอ่าและนี่คืออะไรวะ เฮ้ยมันคืออะไรวะโอ้ดามดามโครงอ่ะดามเพื่ออะไรวะเนี่ยอันนี้คืออะไร เย็ด อุ้ยตรงนี้มีสามจุดเลยว่ะทุกคนคืออะไรวะ โอ้ย ที่บทขยี้อันนี้คือ โอ้ มีเพิ่มว่ะ เพิ่มเพิ่มมาอีกโอ้ยอันนี้คืออะไร เฮ้ยมอไซค์เจ็ดขึ้นได้ปะเอาขึ้นได้ด้วยทุกคนขึ้นเพื่ออะไรวะเนี่ย อันนี้คืออะไรวะ โอ้ยืดออกมาอีกนะครับจัดจัดไปจัดไป นี่คืออะไรครับโอ้ยถังแก๊ส โอ้เยสเอาเรื่องว่ะเฮ้ยที่ผมยังงงอยู่กับมอไซค์เนี่ยมันเอาไว้ทำไมวะเนี่ยเออแต่มันนั่งได้นะแต่มันนั่งได้แต่ว่ามันขับไม่ได้หมายความว่าไงก็จะรู้อ่ะเออข้างนอกมีอะไรบ้างครับทุกคนโอ้นี่ไงเราเหลือข้างหลังนี่ว่ะอีกฝั่งนึงก็น่าจะทำได้เหมือนกัน โอ้นี่จะเป็น โอเคบันไดนะครับอุ้ยเอาจัดดิเออพ่นพ่นไฟพ่นไฟมาดิมาดิ นี่ไงโอ้โหโดนโดนโดนอุ้ยระเบิดโกโก้ขันอุ้ย อุ้ยมาว่ามาว่าเย็ดเย็ดเดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูข้างบนนะครับอืมนี่ฐานของเราก็เบิ่มๆนะครับดูดิโหมีพลซุ่มยิงนะครับเยอะแยะเลยอ่ะเอาเรื่องจัดเฮ้ยเดี๋ยวนะข้างบนนี่มันจะให้เราอัพอะไรวะเนี่ย หนึ่งหมื่น โอ้น่าจะเป็นแบบฐานนะครับอ่ะ ฟับโอเคฐานนะครับทุกคน อันนี้หมื่นสามหรือเปล่าอะไรวะ โอ้อันนี้ไม่ได้นะครับอันนี้นะเราน่าจะต้องรีไปอันดับห้าเลยอ่ะอันนี้เราเพิ่งรีไปแค่หนึ่งเองนะครับทุกคนโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมขออัพให้มันตันก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะเก็บตังค์ไว้เพื่อที่เราจะได้ทำฐานใหม่นะทุกคนเริ่มแล้วว่ะดูดิเอาว่ะเอาเรื่องว่ะทุกคนตอนนี้เงินผมเหลือแสนห้าเลยอ่ะไอ้ตรงนี้ตรงนี้ฐาน สร้างฐาน <laughs> สร้างฐานมาแบบโคตรใหญ่ ราวกั้นเพื่ออะไรเนี่ย ตรงนี้คืออะไรครับ โอ้ บันไดครับ โอ้ บันได มีบันไดตรงนี้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวดูข้างๆ สร้างบันได บันไดลิง และตรงนี้ครับ หมื่นแปดครับ อือหือ เราสามารถใส่ได้ไหม โอ้ ไม่ได้ครับ และแสดงว่าตรงนี้น่าจะเป็นพลส้มยิง ไม่ใช่ว่ะ ตรงนี้จะเป็น ทำให้เพื่ออะไรวะเนี่ยบันได นี่คืออะไรครับ อุ้ย อันนี้สองหมื่น สองหมื่นแปด โอ้โห โอ้โห ตังค์ผมหมดครับ อืม แต่ว่าเหมือนว่าบอทมันจะมาเยอะขึ้นนะทุกคน โห ดูดีมาโคตรเยอะอะ แต่สู้ผมไม่ได้ดอกเด้อ ผมรู้สึกว่าบ้านของเรายิ่ง ยิ่งเยอะยิ่งใหญ่ <laughs> ยิ่งเยอะยิ่งใหญ่หมายความว่าไง โอเค โอ้โห เงินก็ได้น้อยเกิน นี่ได้หกหมื่นห้าเองทุกคน โอเค เดี๋ยวไปดูด้านหน้าบ้างแล้วกันนะครับ โอ้โห ด้านหน้ามีอัพ ไม่ มันให้อัพด้วย คืออะไรอะ หัวกะโหลกเหรอ เยส มีประโยชน์อะไรวะเนี่ย อัพไปเฉยครับ ดูโก้เฉยครับ อะไรวะเนี่ย มันได้เกี่ยวอะไรเลย เหยียบหน่อยครับทุกคน โอ้โห เพิ่มมาแค่สามพันเอง อุ้ยอุ้ยอุ้ย เพิ่มว่ะ คูณห้าว่ะทุกคน คูณห้า คูณสี่ เดี๋ยวไปดูด้านบนกันบ้างครับ โอ้โห ด้านบนมีให้อัพว่ะ อุ้ย นู่นไง ข้างบนฮะ บอลลูนจัดเลยดิ เดี๋ยวไปดูชั้นบนสุดครับทุกคน โอ้ย อันนี้คืออะไรครับ นี่อัพฐาน อัพฐาน โอ้ย อัพเลยดิ สองพันเอง จัด เยส โคตรใหญ่ครับทุกคน ฟับ เริ่ม เริ่มมา มาเริ่มแล้วทุกคน โอ้โห บอลลูนเหรอวะ เออ น่าจะเป็นบอลลูนนะทุกคน โคตรใหญ่เลยอะ ฟับ อือหือ เรียบร้อย ได้อีกหนึ่งซี่ครับ อันนี้เติม เติม ฟับ อ่า ผมว่าน่าจะลอยได้ว่ะทุกคน อย่างใหญ่
Oh shit.
เบิ่มๆคือลือนะ อันนี้คืออะไรฮะ โอ้เริ่มทำฐานขึ้นนะครับโอ้ยเงินเราจะพอไหมเนี่ย เดี๋ยวเอาข้างๆ เชด ว้าย ทำไมกูตกวะเนี่ย โอ้ โอ้แย่ โอเค ตกลงมาแล้วก็เก็บตังค์ โอเค เดี๋ยวไปอัพต่อนะครับ โอ้โห ได้แค่สามหมื่นเองเหรอวะ แล้วที่ผมจะต้องไต่ขึ้นอีกอะ <laughs> แล้วสูงจัดอะ สูงชัน ปั๊บ อันนี้คืออะไรครับ อุ้ย อุ้ย เครื่องยนต์ อุ้ย ชั้นสองน้องๆ โคตรใหญ่ หืม มีเครื่อง มีเครื่องให้เราขับด้วยว่ะ เอาเรื่องจัดอะ นี่ด้านข้าง ด้านข้างแถวๆนี้ผมคิดว่า อุ้ย อันนี้หกพันเองจัด อันนี้น่าจะเป็นที่ยิงได้เปล่า โอเค มันเป็นแบบว่าให้เรายืน เอ้ย จะล่วงไหมเนี่ย โอ้โห ไม่ล่วงแล้วว่ะ โอ้ บันได ไม่ตังค์ไม่พอแล้วพี่เอ้ย สร้างไว้เพื่ออะไรวะเนี่ย ข้างบนสร้างไว้เพื่ออะไรเนี่ย เฮ้ย แต่คนอื่นเขาก็มีเหมือนกันว่ะ ไอ้อันนี้เพิ่มเริ่มต้นว่ะ เพิ่งเริ่มต้นเหรอน้อง โอ้ย ผมเป็นอันดับหนึ่งแล้วว่ะทุกคน ธรรมดาเนาะ คนมันรอนะ เดี๋ยวดูดิว่าตังเราได้กี่บาทแล้วเนี่ย ผมได้ได้ไอ้หมื่นเดียว อุ้ย นั่นว่าแล้ว หมื่นสองครับ หมื่นสองจับอะไรได้วะ เฮ้ย นี่หมื่นหนึ่งว่ะ คืออะไร ฮะ ฮะ จะรั่ว ของแค่เนี้ย อื้อหือแต่มันก็ได้เงินช้าอยู่นะทุกคน ก็ช้าอยู่นะทำไมมันไม่ปล่อยแบบบอทมาเยอะๆวะทุกคน ผมอยากได้แบบบอทใหญ่ๆเบิ่มๆอะไรพวกเนี้ย เราจะได้แบบมีเงินเยอะๆ ขอได้ป่ะ ขอบอทโหดๆได้ป่ะ เอออยากได้บอทโหดๆอ่ะ เฮ้ยเราขับได้ไหมโอ้ถ้าขับได้นี่แจ่มเลยเนาะ เอ๊ะดูครับดูครับ โอ้โหประสิทธิภาพของบ้านผมไม่ธรรมดานะน้อง ดูดิ โอ้ยมันรถอะไรนี่ แตกไปดิ เออใครมันจะมาสู้ได้วะ ดูดิโคตรเบิ่มโคตรยักษ์โคตรใหญ่ล่ะ แถมมีสองชั้นนะน้องๆหืมมองมองยังไม่เห็นน่ะ มองไม่ทะลุอ่ะเออโคตรใหญ่ดูดิ เนี่ยต้องต้องวิ่งมาทางเนี้ยถึงจะเห็นน่ะ ดูดิ โอ้โห เอาเรื่องจัด โอเคผมอยากรู้เหมือนกันว่านี่คืออะไรอ่ะ จัดไปเลย ฟับ ฮะ คืออะไรอ่ะมันน่าจะเป็นใบพัดนะน้องๆ ทำทำทำเพื่อ <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ไงอะไรวะ คืออะไรอ่ะ มันปั่นเหรอวะ มันคืออะไรอะเมื่อกี้อะกระจุยอะ น่าจะด้านล่างเปล่าวะอู้งงเหมือนกันวะ ไม่เข้าใจว่ามีไว้ทำไมวะเนี่ยบอลลูน เอาไว้บินหรือเปล่า อืม นี่ก็ไม่เข้าใจอ่ะ ไม่เข้าใจเดฟงงเหมือนกัน เดี๋ยวเราอัพด้านล่างบ้างครับทุกคน ด้านล่างนี่เราขาด เอ่อ อะไรไปนิดนึง อุ้ย อัพแค่อันเดียวก็หมดแล้วอะ ตังค์หมดแล้วอะ เออ จนแล้วอะทุกคน เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวผมขอเก็บตังค์ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันในตอนที่ผมอัพของก่อนละไป เดี๋ยวผมขอไปเก็บตุงก่อน let's go โอเคครับทุกคน ตอนนี้เงินผมก็มีหนึ่งล้านบาทแล้วนะครับผม โอ้โห โคตรเยอะ อ่ะ แต่ว่าเราอัพนั่นอัพนี่ก็น่าจะหมดแป๊บเดียวนะทุกคน แต่ว่าตอนนี้คือมันมีลูกศรตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลองลองลอง คือคือไม่ได้นะครับ เราจะต้องรีก่อนนะครับ สามรอบ โอ้โห ตายเถอะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าเราจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ โอ้ ใช้เงิน สามหมื่น แต่ว่าของผมยังไม่ โอ้ ยังไม่เยอะเลยอ่ะ เดี๋ยวขออัพก่อนได้ปะ ก่อนที่เราจะรีเออ ขออัพแบบให้บ้านมันใหญ่ๆเบิ่มๆ คือลือนะเอ้ย แต่มันทำไมต้องขึ้นแบบนี้วะ เข้าใจแล้วไม่เท่เลยอ่ะ เอ๊ะ มันจะให้เรารีนะครับ เพื่อที่มันจะได้อันนี้หรือเปล่า โอ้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 มีบิ๊กฟุตด้วยทุกคน โอ้โห เรียบร้อย โอ้ย ไม่เรียบร้อยอ่ะ โอ้โห สู้ไม่ได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนโถมจัด <laughs> แต่ว่าเจอปืนพ่นไฟไปก็เรียบร้อยนะฮะ อืม ดูดิ นี่เดี๋ยวผมลองขึ้นไปดูข้างบนดีกว่านะทุกคน ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ข้างบนเนี่ยผมยังไม่ได้แบบอัปเดตเลยนะ เดี๋ยวดูก่อนเด้อ โหโคตรสูงอะดูดิ นี่ไง มันยังเหลืออีกเยอะแยะเลยนะครับ แต่ว่าผมน่าจะอัปเกรดได้หมดเลยนะ เพราะว่าตอนนี้ผมมีหนึ่งล้านเลยอะครับน้องๆ เดี๋ยวจะไล่อัปเกรดไปเรื่อยๆเลย โอเค ไหนมา มีอะไรผมใส่สุดเออ ไม่ขี้เหนียวแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มียันรถอะ มีซ่อมรถบนนี้เลยเหรอ โอ้ยพี่ดอมโตเลโต้ไหมนี่ เอาอัพเลยดิ อัพเลยดิ อุ้ย ตอนนี้เหลือหนึ่งบาท เอ้ย เหลือหนึ่งล้านถ้วนแล้ว เรียบร้อยเก้าหมื่นเนี่ย ปั๊บ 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 อื้อหือ ผมว่าแป๊บเดียวอ่ะ อุ้ย ปั๊บ ปั๊บ โอ้โห ตรงนี้เป็นอู่เลยฮะ หืม หมดแล้ว เดี๋ยวข้างนอกนะข้างนอกน่าจะเหลืออยู่นะครับทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวมันออกไงวะเนี่ย เฮ้ย ตรงนี้มีให้อัปเดตครับ ฟับ โอ้โห ขึ้นไปข้างบน ข้างบนมีอีกนะฮะ <laughs> เออ นี่ไง อ๋อ เครื่องบิน นี่ อัปเดตทางขึ้น ข้างบนนี้มีอีกไหม ไม่น่ามีครับ หมดแล้ว ตรงนี้ก็น่าจะเป็นที่เหยียบ อ๋อ โอเค น่าจะหมดแล้วครับทุกคน โอ้โห อัพเต็มอ่ะ เออ อัพเต็มอ่ะน้องๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมติด ไอ้เหี้ยผมติด What the fuck เฮ้ย ติด โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเกิดใหม่แป๊บนึง โอเค ตอนนี้ผมเกิดใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวไปลองดูว่ามันเหลืออะไรบ้างวะ เฮ้ย นี่จะอัพเต็มหมดแล้วล่ะ เฮ้ย แต่มันเหลืออยู่ข้างบนถังนี่ โอ้ เยอะแยะเลยเนี่ย อ๋อ แต่ว่ามันจะต้องรีห้าครั้งก่อนนะครับทุกคน อืม เอาไงดีทุกคน หรือว่าผมจะรีเลยวะ ต้องใช้เงินรีนิดหน่อยนะครับ โอเค แต่เงินผมหนึ่งล้านน่าจะพออยู่มั้ง เฮ้ย ก่อนที่จะรีเดี๋ยวผมขอแบบ เออ ใส่อันนี้ให้มันเต็มก่อนแล้วกันครับ ผมน่าจะเต็มแล้วแหละ โอ้โห ไม่มีอะไรให้อัพแล้วนี่ทุกคน ปั๊บ เฮ้ย มีอยู่ว่ะ นี่ไง เออใส่สุด เออ อุ้ย ผมไม่อัพหรอกทุกคน ผมไม่รีหรอก ผมพูดผิด นี่เห็นไหมบ้านผมโคตรใหญ่อะครับ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ข้างบนยังเหลือให้เราอัพอีกนะ โอ้ย รู้สึกรวยเกินอ่ะตอนเนี้ย <laughs> รู้สึกบึมบัมบึมบัมเลยครับน้องๆ ไหนมีอะไรให้อัพอีกไหม ผมมองมาทำไมมันมีวะ เฮ้ย หมดแล้วเหรอ โอ้ หมดแล้ว โอ้ ผมอัพหมดอ่ะ น่าจะเหลือข้างในนี้ฮะ ลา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  ไม่มีครับหมดแล้วครับ โอ้โห จะรู้ว่าอัพหมดแล้วครับน้องๆ ไม่มีอะไรให้พี่อัพแล้วอ่ะ เออ เอาจัด <laughs> โอ้โห ดูดิ ดูดิ หืม อุ้ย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 ก้อนหิน เฮ้ย นี่ไง ข้างบนนั้นมันเหลืออันนึงนี่หว่า อ๋อ นี่มันเป็นชั้นล่างเว้ย โอ้ นี่ไง นี่ไง เออ มีให้อัปเดตเยอะอยู่นี่ โอเค เกือบลืมครับ ตรงนี้ โอ้ มันเป็นชั้นสำหรับการทำอะไรวะเนี่ย โอ้ น่าจะเป็นยิมหรืออะไรสักสักอย่างนะครับ โอ้ นี่ไง โอ้ โอ้ มีปืนไรเฟิลตรงนี้ด้วย เยส โอ้ มีเครื่องฮะ อือหือ มีอู่ โอ้ น่าจะหมดแล้วนะ อือหือ พี่ก็สุดเกิน ดูดิ อัพตันแล้วน้องๆ อัพตันแล้ว มี มียากๆกว่านี้เปล่า <laughs> บอสมันยังไม่เห็นเลยนะ เออ แสดงว่า map นี้มันไม่มีบอสนะดิ โอ้ กูตุยเลย <laughs> ไม่เห็นมีบอสเลยอ่ะน้องๆ คือบ้านพี่แบบ โอ้โห ใหญ่สุดแล้วอ่ะ เป็น number one number god อ่ะ ไปดู rank หน่อย อืม มัน มันมีคนเยอะกว่าผมแล้ววะ ผมอยู่ไหน โอ้ มันมีแบบสะสม โอ้โห เขาเป็นเจ็ดพันล้านเลยเหรอ โอ้โห มีเงินเจ็ดพันล้านเลยเหรอพี่ โอ้โห นี่นะครับ น้อยสุด สี่สิบเก้า น่าจะเป็น สิบห้า ล้านนะครับ เฮ้ย แต่แป๊บเดียวผมว่าน่าจะได้อยู่ ผมว่าถ้าเล่นน่ะ ถ้าเล่นจริงๆอ่ะ เล่นหนึ่งวันน่ะ ผมว่ายังไงก็ได้สักประมาณพันล้านน่ะ
Oh shit.
อุ้ย เห็นปะ โอ้โห บ้านผมก็โหดเหมือนกันนะ ดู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  โอ้บิ๊กฟุต บิ๊กฟุต สู้ได้ไหมนี่ บิ๊กฟุตเว้ย อู้ยังสู้บิ๊กฟุตไม่ได้อะวะ โอ้แย่ อุ้ยระเบิดเป็นโกโก้คันอุ้ยโหนี่คือ อี พี สองนะทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะทำการรีแล้วนะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใน อี พี ที่สามแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบก็ลืมกดติดตามแล้วกันนะทุกคน แล้วก็กดไลค์แล้วก็อยากให้พี่ทำแบบนี้ต่อหรือเปล่านะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วผม see you again next time นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า แต่คลิปนี้ see you again next time goodbye.